งงมากเลยไฟผมช็อตผมคนอย่างงงเลย
นี่ครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับผมบนถนน3245ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับก่อนถึงแยกมาบเตยนะครับเป็นรถยนต์กระบะ นะครับ รถยนต์กระบะ1คันรถยนต์เก๋งนะครับ3คันนะครับ อยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับผม นี่ครับ ก่อนถึงแยกมาบเตยนะครับก่อนถึงแยกมาบเตยพี่น้องประชาชนระมัดระวังด้วยนะครับ ให้ระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม นี่ครับ ทั้งหมด4คันครับผม กระบะ1รถเก๋ง3นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้กู้ภัยปลวกแดงทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับนี่ครับท่านที่มุ่งหน้ามาจากซอย5นะครับผม ซอย5แม่น้ำคูนะครับเข้าแยก มาบเตย จงใช้ความระมัดระวังนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวร30นะครับลงถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับกำลังตรวจนะครับ ในที่เกิดเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับนี่ครับก่อนถึงแยกมาบเตยนะครับก่อนถึง แยกมาบเตย นะครับมีอุบัติเหตุอยู่นะครับฝั่งขวาสุดเลย นะครับฝั่งขวาสุดเลยเป็นอุบัติเหตุนะครับทั้งหมด4คัน รถยนต์กระบะ1รถยนต์เก๋ง3มีผู้ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยปลวกแดงทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับผม นะครับแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับผมให้ระมัดระวังนะครับใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นใช้รถใช้ถนนนะครับผม นะครับ อุบัติเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วไม่มีใครอยากให้เกิดครับ ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับผม ให้ทุกท่านได้รับความปลอดภัยนะครับ อีกหนึ่งครั้งครับเป็นอุบัติเหตุนะครับบนถนน3245นะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมในที่เกิดเหตุนะครับกู้ภัยปลวกแดงตรวจสอบพบรถยนต์กระบะ1คันรถยนต์เก๋ง3คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับกู้ภัยปลวกแดง28นะครับกู้ชีพ28ทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวร30สถานีตำรวจภูธรปลวกแดงนะครับเดินทางถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผมเพื่อเข้าตรวจสอบนะครับอุบัติเหตุและก็จะทำการเคลื่อนย้ายนะครับรถออกจากพื้นผิวจราจรให้กับพี่น้องประชาชนนะครับใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจาก ซอย5แม่น้ำคูเข้าแยกมาบเตยก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ขณะนี้มีอุบัติเหตุอยู่ครับผม ผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับ พัดนิวระยองช่อง23ข่าวเวิร์กพอยต์นะครับ ก็รายงานสดอุบัติเหตุ ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอยู่ณเวลานี้เพื่อจะได้ระมัดระวังนะครับให้สังเกตแสงไฟนะครับ จากลาพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงไปก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ